ตอนนี้ผมมาที่เขาเรียกหอแก้วนะครับ หอแก้วของมุกดาหารนะเพื่อจะชมวิวเมืองมุกดาหารนั่นเอง ก็เป็นจุด ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของมุกดาหารเนี่ยครับหอแก้วมุกดาหารนะครับ โอ้โหสูงมาอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้คุณอุ้ยก็เสียค่า ชมค่าธรรมเนียม คนละ20 บาท บรรยากาศข้างล่างนะฮะ เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย ชั้น 6เราขึ้นลิฟต์ไปชั้น 6นะครับ ซึ่งเป็นหอแก้ว วันนี้คุณอุ้ยก็มาเป็นไกด์ให้เราอีกครั้งหนึ่ง อากาศเป็นไงฮะที่นี่
อากาศธรรมดาธรรมดาครับ20 กว่าองศา
20 องศา นี่คือเป็นหอแก้วนะฮะ
ยังไม่หนาวเท่าไหร่
เขาบอกว่าเป็นที่ อะไรนะ ประดิษฐานพระพุทธ นวมิ่งมงคลมุกดาหารแล้วก็แต่เราขึ้นแค่ชั้น 6 นะครับ
แต่ชั้น 6นี่สูงน่าดูนะ
เมืองสำราญชายโขง360 องศา โอ้โห เพราะที่นี่คือ
จึกรี 360 องศาจึกรี
เต็มเร็วจึ๊ก นะ ช้าเหมือนกัน
โอ้นิ่งเนี่ย
เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ก็จะมีทั้งหมด4โซนนะ
โซน
ก็ถือว่าเดินเล่นเลย
ต้องเช่าเลย
ตามสบายแลกเหรียญชมวิว มีกล้องให้ส่องนะฮะ เราก็จะเห็นวิวท้องนานะตรงนี้ โอ้ สวยดีครับ พาโนรามาเลยนะฮะ เห็น แม่น้ำโขงมุมนี้ด้วย เห็นทั้งเมืองเลยนะครับ
เห็นทำนากลางเมืองเนี่ย
นี่จะมองเห็น โอ้โห แม่น้ำโขง สุดลูกหูลูกตานะฮะ เดี๋ยวนี้ก็คือตึกที่เรานอนเมื่อคืนนี้นะฮะ เวลานอนในนั้นกับดูวิวนี่คนละเรื่องเลยนะ อันนี้มันแบบโอ้โห
มุกดาหารมีที่นาอยู่เนี่ยยังไม่ขายที่
นี่นะฮะ นาอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ ท้องนามากมาย นี่เป็นโรงแรมที่เราไปติดต่อเมื่อคืนนี้ เท่าไหร่นะคุณวุฒิ 1,100 บาท
1,000 ขั้นต่ำ 1,100 บาท
นะอยู่วิวริมแม่น้ำโขงเลยโอ้โห นะฮะนี่ผมให้ท่านดูแบบพาโนรามานะฮะ
1,100 1,300 1,600
เดี๋ยวติดเสานิดนึง ไปถึงนู่นเลยครับ
จะมีสะพาน
ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะฮะจะมีภูเขา
5
สังเกตว่าเพิ่งเห็นเหมือนกันว่า ก็ภูผาเทิบก็ไปทางนี้นะฮะเป็นแนวภูแนวเขานะฮะ ซีดหมดเลยสังเกตว่า ป้ายตรงนี้ซีดหมดเลย นะ เพราะแดดฝั่งนี้แรงมาก อ๋อนี่เขามีแผนที่ให้ดูด้วยนะเยือนเมืองแฝดสยาม นะมุกดาหารสวรรณเขตกวางตี โอ้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> เนี่ย ซีดมากเลยฮะโดนแดดแสดงว่าแดดที่นี่แรงมาก
240 กิโลเมตร สุวรรณเขตติดเวียดนาม
นะถึงแล้วด่านลาวบาว นี่เป็นแผนที่โบราณนะ
บัลลาแมง
นี่จะเห็นมุมมองของถนนนะครับตรงนี้อีกมุมหนึ่ง ด้านบนก็จะเป็นที่ ตรงนี้นะฮะมีพระพุทธรูป อยู่โดยรอบเลยนะครับ360 องศาจริงๆ ทางลงก็จะเป็นบันไดวนนะฮะเนื่องจากเป็นหอ ผมก็จะลงไปที่ชั้นดูวิว เจอทางออกนิดนึง ก็จะเป็นที่ให้ตีระฆังได้ ถ้าออกไปก็ออกไปตีระฆังเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเปิดครับ นี่นะฮะบางคนก็ออกมาตีระฆังนิดนึงนะครับตรงนี้ ก็เป็นตะแคงตะการ ตรงนี้ก็จะมีภาพ
เป็นวิวด้านนอกนะครับ
ที่การชุมนุมช้างครั้งแรกจังหวัดสุรินทร์ นี่นะเป็นภาพโบราณเลยนะฮะห้องนิทรรศการนะครับ เป็นชุด คนโบราณ มีป้ายต่างๆนะไทยกุลาไทยกระโซ่ มีอายุถึง 2,000 3,000 ปีแล้ว